เริ่มอ่านย่อยหน้านี้นะครับ เพื่อช่วยให้ ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับระบบปรับอากาศเนี่ย เข้าใจ ฟิสิกส์พื้นฐานนะครับ ที่อยู่เบื้องหลัง การแพร่ระบาด ด้วยแอโรซอลหรือฝอยละอองขนาดเล็กเนี่ยนะครับ แล้วก็เพื่อจัดการ ความซับซ้อน ของกลยุทธ์การลด การติดเชื้อนะครับที่เป็นไปได้เนี่ยนะครับ เราก็จะ พูดกันในบทความนี้นะครับว่าการวิเคราะห์ในภาพรวมเนี่ย มันจะสามารถตีกรอบ ในรูป หรือในคำที่เรียกว่า equivalent outdoor air delivery นะครับ ได้อย่างไรเนาะ โดยอันนี้ก็จะ ถือว่าเป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์นะครับความเสี่ยงในการติดเชื้อ กับ ปริมาณการใช้พลังงานนะครับ ตัว equivalent outdoor air delivery เนี่ย ถ้าแปลตรงตัวก็คือการส่ง อากาศภายนอกเทียบเท่านะครับ ถ้าเป็น ช่วงหลังๆนี้เนี่ยหรือว่าอย่างใน standard 241ที่เพิ่งออกใหม่นะครับ ตัวนี้ มันจะไปพ้องกับสิ่งที่เรียกว่า equivalent clean air flow อ่ะ มันคือตัวประมาณเดียวกันนะครับ อันนี้คือ equivalent clean air flow เนาะ ก็คือการส่งอากาศสะอาดเทียบเท่านะครับ ความหมายก็คือ ไอ้ตัวที่เรียกว่าอากาศสะอาดเนี่ยเขาก็มักจะถือว่า outdoor air เนี่ยอากาศภายนอกเป็นอากาศสะอาดแหละเพราะว่า มลพิษมันก็จะเจือจางมากๆใช่ไหม ทีนี้ อากาศสะอาดเนี่ย หลักๆมันจะมาจาก2อย่างก็คือ outdoor air บวกกับอากาศที่ผ่านการ บำบัดหรือผ่าน treatment นะครับ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นการกรองนั่นแหละเป็น filtration เนาะ แต่ว่า อากาศสะอาดเนี่ยมันอาจจะมาจากอย่างอื่นได้ด้วยเช่น เอา รังสี UV มาฆ่าเชื้อ ผ่านตัว ionizer นะครับเพื่อทำให้ เชื้อโรคมันตายได้อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ตัว clean air ตัวนี้มันก็มาจาก 2 ส่วนหลักๆนะ outdoor air ตรงๆ กับอากาศที่ผ่านการบำบัดหรือว่า treatment ด้วยวิธีต่างๆ เช่นการกรองนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าอ่านไปเรื่อยๆดูว่ามันพ้องกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้เป็นอย่างที่บอกอันนี้มันเป็นบทความเมื่อปี 2022 นะ แต่ว่า ไอ้คำว่า equivalent clean air flow เนี่ยมันออกมาตอน ประมาณกลางๆปี 2023นะอยู่ใน standard 241 นะครับ ไปต่อนะครับนั้นพวกผู้เขียนนะครับ ผู้เขียนเนี่ยก็ นำเสนอผลกระทบนะครับของกลยุทธ์การลด ความเสี่ยงในการติดเชื้อในระบบปรับอากาศที่เป็นไปได้เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเน้นเอากรณีที่ มีทั้ง ได้ผลแล้วก็ไม่ได้ผลนะครับ สำหรับจุดประสงค์ของเราของผู้เขียนเนี่ย ผู้เขียนก็จะเน้นนะครับ focus on นะครับ เน้นไปที่ ระบบปรับอากาศแบบรวมศูนย์ที่เป็นสมัยใหม่นะครับ แล้วก็แบบคล้ายๆว่าพบเห็นได้ทั่วไปอ่ะ ในอาคารเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วก็ ในสภาพอากาศที่มัน มีอยู่ในประเทศสหรัฐนะครับ ในภาพรวมนะครับ เราก็จะ เน้นไปที่ข้อสังเกตดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งมาจากกรณีศึกษาที่เขาพิจารณานั่นแหละนะครับ แล้วก็จบด้วยโคลอนนะ แล้วเดี๋ยวก็จะไล่ว่ามีข้ออะไรบ้างนะครับ มีข้อสังเกตอะไรบ้างนะครับ